Sing a song we'll all sing along with the Mother Goose Club.
เออสีอะไรอีก
ต้องวุ่นวาย
เออไม่ต้องวุ่นวาย
เด็ก เขียว
สีเขียว
สีเขียวไปเลยไอ้แก้วสีเขียว
สีเขียวของใคร
สีเขียวของ
สีเขียวของพ่อ
น่ากิน
นะกินเสร็จแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับหรือยัง จริงๆสวัสดีครับก่อนลูก อ้วนอ้วนสวัสดีครับก่อน เต้นท่าอะไรอ่ะ ตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่งเหรอ
มาฟี่
บานอฟฟี่
มาฟี่ เอามาฟี่
บะ เหรอมันคือบานอฟฟี่เหรอ เบาๆนะลูกระวังส้อมทิ่มปากเบาๆเบาๆเบาๆเจ็บปากนะ
มากินนมนะ
มากินนมนะ ว้าว
มา
หมอกินอะไรอ่ะ
มากินไง
หมอกินได้เหรอครับ กินได้ไหม หมอกินได้ไหมงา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 ม
มากินนม
ครับร้อนนะร้อนนะเป่าเป่าเป่า อุ้ยหายร้อนยังเป่าหน่อยเป่าหน่อยร้อนนะ งามงามยังไงนะกินเหมือนอันยังไงนะ
ไม่เป่าเป่า
อ่ะเดี๋ยวแม่เป่าเอาพูดเพื่อหมอกเป่า ร้อนนะลูกอ่ะปากโตๆเลยนะ
แม่เป่า
ครับแม่เป่ามันร้อนหมอกเป่าหมอกเป่าเอง โอเค กินเหมือนกัน อร่อยไหม อืม อืมอึ๊บโอ้ยคำใหญ่เลยเหรอ ไอ้อ้วนอร่อยไหม เก็บพุงหน่อย หอมแก้มดิหอมแก้มหอมแก้มกัน
จริงนะ
No
หน่อยนี่น้องหมอก
no นี่ no more
นี่น้องหมอก
น่ะหันนั่นน่ะหันกระตาข้างเดียวลูก
no
หมอกหัวโต
นี่ปหน่อย
แก้มป้าหน่อย
ไอ้นี่ปหน่อย
หอมก่อนหอมก่อน
กอดป้าหนายังกอดน้าหนายังกอดหน่อยใครอยู่ในนั้น
เอาตังเพเอาตังเพมีย้อนแสง
เดี๋ยวไม่สวยนะ
แข็ง
ย้อนแสง
No more
น้องวอเหรอ
น้องหมอกอยู่ไหน
นะ
น้าอะไร ยิ้มสิยิ้ม
คนยิ้มอย่างจะอั้นน่ะ
มองแล้ว โอ้ยโอ้ย
โอ้โห อุ้ย
เกิด
ใครตด
โอ้ตด
ใครตดอ่ะ ใครตดเหรอ
บ้าน
ฮะ
บ้าน
โอ้โหนั่นน่ะหลังหักแน่เลย
อุ้มหมู
นั่นน่ะหลังหักแน่เลยบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายพ่อก่อน
นั่นน่ะอุ้มอะไรนะอุ้มไม่อะไรนะ
ปวดเยอะ
อุ้มไม่ไหวละ อุ้มไม่ไหวละ
หนักมาก
พ่ออยู่ไหนพ่ออยู่ไหนนะ
มันตกตกกัน
มันตกตกกัน
น้ำตกไม่มีช้างมีช้างไหม
จะไหม
อยากมีช้าง
ยัง
ช้าง
ตัวอะไรก่อน